สวัสดีครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคาม วันนี้มาพบกับโจก็คือถ้าหากท่านใดที่เป็นโรคผิวหนังและก็โรคเท้าช้าง เรามาทำความเข้าใจกันเลยนะครับว่าโรคเท้าช้างเกิดจากพยาธิตัวกลม ที่เข้าไปชอนชัยในร่างกายของคนเราแล้วก็ทำให้น้ำเหลืองเสีย แต่ว่าถ้ายุงไปกัดคนที่เป็นโรคแล้ว แล้วก็เป็นตัวพาหะไปกัดคนอื่น ก็สามารถที่จะเป็นโรคเท้าช้าง เป็นโรคผิวหนัง ได้อย่างแบบง่ายดาย เราจะใช้สมุนไพรว่านกาบหอยและน้ำมันงาทำอย่างไร เราจะติดตามไปชมเลยนะครับผม
สมุนไพรว่านกาบหอย วันนี้ในการที่จะแก้โรคผิวหนัง โรคเท้าช้างได้อย่างชะงัดนักแล มันจะเป็นตำรับเลยไปผสมกับน้ำมันงา เราจะมีวิธีการอย่างไร เรามาทราบสรรพคุณสักนิดหนึ่ง ระหว่างว่านกาบหอย ใบ และดอกมีรสจืดชุ่ม เป็นสมุนไพรยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อปอดและก็ตับ มีถิ่นกำเนิดที่เม็กซิโก คิวบา อเมริกา และทวีปเอเชียต่างๆ ซึ่งเป็นพืชล้มลุก สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่แก้โรคผิวหนังโรคเท้าช้าง ซึ่งมียุงเป็นพาหะ ถ้าท่านใดเป็นแล้วก็ทรมานพอสมควรในการที่จะเป็นโรคเท้าช้าง เพราะว่าทำให้น้ำเหลืองเสีย เราจะใช้สมุนไพรว่านกาบหอยพอประมาณสักหนึ่งกำมือ หรือประมาณสัก ห้าถึงสิบ ใบใช้ใบสดล้างน้ำให้สะอาดหรือมากกว่านี้ก็ได้ ตำผสมกับน้ำมันงา พอกบริเวณที่เป็น อาการโรคผิวหนังโรคเท้าช้าง ก็จะหายอย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะใช้น้ำมันงา ก็คืออันนี้ก็คืองานะครับ งาดำนี่แหละ แต่เราจะใช้งาดำหรืองาขาวก็ได้ ในการที่เราจะเอาเฉพาะที่เป็นน้ำมันจริงๆนะครับ เพื่อที่ตำว่านกาบหอยให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำมันงา แล้วก็เอามาทา จะหายอย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ เกี่ยวกับโรคผิวหนัง โรคเท้าช้างของท่านที่เป็นทรมานอยู่ ซึ่งยุงเป็นพาหะ ติดเชื้อไปสู่ผู้อื่น ถ้าท่านใดที่เป็นโรคเท้าช้างแล้วเนี่ย ถ้ายุงมากัดก็คือไปสามารถติดกับคนอื่นได้ง่ายชะงัดนักแลสิบอกให้
ฟอร์วินไม่ใช่ยา ไม่ต้องทา ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องกิน ใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชาย ฟอร์วิน หลีกเลี่ยงการใช้ยา ตื่นเร็วกว่ายา สิบ เท่า แข็งแกร่งกว่ายา สอง เท่า ตื่นง่าย หลับยาก สุดมาราธอน ไม่ลองไม่รู้ ชูสองนิ้วได้เลย ฟอร์วิน ชูสองนิ้วได้เลย ฟอร์วิน
ฟอร์วิน เสริมสมรรถภาพชาย ผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดี อายุการใช้งาน สอง ปี แนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน